กราบสวัสดีค่ะพ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสาน มื้อนี้ป้าบนคนอีสานก็เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันของแม่น้องแป้งค่ะ แม่น้องแป้งเพิ่นฝันว่าหมาคาบเลขมาให้ค่ะ แม่น้องแป้งก็เลยจับเอาค่ะ เป็นโตเลขชัดเจนค่ะ เรื่องราวความฝันของแม่น้องแป้งสิให้โชคให้ลาภแนวใดไปเบิ่งเอานำกันเนาะค่ะ กับความฝันของแม่น้องแป้งค่ะ
กราบสวัสดีค่ะแม่แป้งค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดี
ะ
ะ
ค่ะแม่แป้งค่ะ
ค่ะ มื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันของแม่แป้งค่ะ ได้ยินมาว่าเพิ่นได้โตเด็ดโตดีค่ะท่านผู้ชม เรื่องราวของแม่แป้งเพิ่นสิเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ สิเป็นไปเป็นมาจั่งใดก็ เป็นจั่งใดคุณแม่ฝันว่าจั่งใดคะ
จ้าแม่ก็ฝันว่าแม่เดินไปนี่ล่ะแล้วก็อยู่ในต้นไม้เนาะที่หมาที่แม่ฝังหมาแม่น่ะนะปรากฏว่าอั่นแม่ก็ไปบัดนี้บัดนี้หมาแม่นั่นมันเว้าเป็นเนาะมันก็ว่าใส่อันกระโจมหัวน่ะนะแบบมีหัวใจมีแบบดอกไม้น่ะแต่ว่าหากเว้าได้แม่ก็เลยว่าโอ๊ยมาหยังให้เลขก็บ่ถูกงวดว่างหั้นนี่นะให้ศูนย์เจ็ดเนาะบัดนี้เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นจะมาให้ใหม่ใหม่เพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้หมานั่นมันก็กลับไป มันกลับไปทางใดบ่รู้นะมันก็ย่างแม่ก็นั่งเล่นบัดนี้เพิ่นก็ย่างมาเพิ่นคาบมาบัดนี้คาบเลขมาให้แม่นั่น
ค่ะ
อันเจ็ดเจ็ดเก้ากับสามแปดอัน
คาบกระดาษบ่คุณแม่
แม่น แต่ว่าหากเป็นตัวเลขนะคะ
ค่ะ
ตัวสีหยังคะคุณแม่
เป็นคือแบบเขาเขียนนี่ล่ะค่ะแบบเพิ่นคาบมาเพิ่นว่าเขาเจ้าเขียน
เป็น เป็นคือเพิ่นเขียน คนเขียนไว้แต่ว่าเพิ่นไปคาบมา
แบบแบบเพิ่น เออเพิ่นบอกว่าเพิ่นก็ปะปากเป็นได้หมาน่ะเพิ่นบอกว่า
เป็นกระดาษเนาะค่ะเนาะ
หมาเว้าได้
แม่นเพิ่นบอกว่าอันอันนี้เขาเขียนให้อันเพิ่นนั่นเพิ่นเลยคาบมาให้แม่เพิ่นว่าจั่งซี้แต่ว่าแม่ก็แนมเห็นเลขนั่นเจ็ดเจ็ดเก้ากับสามแปด
ค่ะ ค่ะ
ฝันสั้นๆนะคะ
เจ็ดเจ็ดเก้าสาม
แม่ก็ว่าโอ้ยเอามาให้แต่แม่ว่างหันแม่ก็บ่ถูกศูนย์เจ็ดคาบมาให้แม่แม่ว่า
งวดว่างหั้นเพิ่นก็คาบมาให้
เพิ่นว่าถูกอยู่ เพิ่นคาบศูนย์เจ็ดยังว่ามันตีมันอันมันอันนี้บ่ได้สามคืนพู้น
ฝันต่อเนื่องกันสามคืน
อันวังศูนย์เจ็ดน่ะ
อื
ค่ะ
อันนี้อันนี้กำลังฝันคืนแรกอะนะฝันเมื่อคืนตัวนี้
ม ค่ะ อ๋อ คืนวันพระพอดีเนาะ
อันนี้มันก็สิเป็นอันนี้แน่เนาะ <laughs> ร้านค้าเนาะ
ค่ะ ค่ะ บ่เป็นหยังค่ะ
ค่ะ
อัน
คุณแม่
แม่นั่นแนมเห็นเลขเจ็ดเจ็ดเก้ากับอันเพิ่นก็ว่าเขาเขียนน่ะเพิ่นเอามาให้แม่น่ะนะเพิ่นเพิ่นืเว้าเป็นว่าเพิ่นสิไปเกิดคันแม่ถูกนั่นแม่เฮ็ดบุญนำหนูแหน่เพิ่นเป็นผู้หญิงอะนะหมาน่ะหมาทาโร่ชื่อมัน
ค่ะ อ ม โอ้ค่ะ ๆ เป็นผู้หญิงเนาะ
เหมือนว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นแบบเพิ่นคาบมาคือเขาเขียนให้นั่นนะ
ก็ มีคนเขียนให้เพิ่น เพิ่นว่า
เพิ่นเคยคาบมาให้แม่เบิ่งจั่งว่าลองซื้อเบิ่ง
หมานี่เป็นหมาของแม่แป้งเองที่เลี้ยงแล้วก็ตาย
แม่นลูกสาวซื้อพอดีเขาเบื่อนะมันเห่า
อ๋อ โอ้เขาเบื่อ
หมาหมาฝรั่งนะหมาขนน่ะ
โอ้แต่แต่ว่าในความฝันน่ะ
ลูกสาวซื้อมาสามสี่พัน
เผอิญหมาเว้าได้
แม่นมันตายแล้วหมา
ค่ะ
เป็นหมาพันธุ์ใหญ่เดะเนาะ
หมาน้อยนะหมาขนน่ะนะเป็นตารักน่ะนะ
เป็นหมาน้อยแต่ว่าหมาขนปุย
อืม ค่ะ
แต่เพิ่นยังอยู่นี่อุ้ย อั่นให้จับเลขถูกเดะน่ะถูกทุกงวดทุกงวด้
โอ
เขาเบื่อ
อืม ค่ะ
ถูกเลขท้ายลอตเตอรี่นั่นอยู่เรื่อย
แต่ว่า แต่ว่าถือเบื่อตายบัดนี้ ก่อนสิเอาเพิ่นไปฝังไปหยังก็
อันนี้แม่ก็ไปฝัง เออ
ก็ทำพิธีเนาะ
แม่นก็เฮ็ดคือแบบอันนี้ล่ะเอาดอกไม้เอาหยังไป
ค่ะ เพิ่นก็เฮ็ด
ค่ะ
ก็แต่ว่าแม่บ่เคยฝันจักเทื่อนี่
แบบดี
ค่ะ
แหละปีนี้มามาฝันเห็นรอบที่สอง
เพิ่นตายจัก
อืม
ค่ะ
ปีแล้วคุณแม่
โอ้ตายมา อั่นห้าหกปีแล้วบ่เคยฝันเห็น
อืม
โอ
อืม
บัด้ นี้ อั่นไห้นำจนว่าเนาะแม่น่ะ
ค่ะ
มันรู้จักความคือหยังคนเขามา อื้อมาลักของมื้อนั้นของเสียเบิดเงินยังคลังยังเสีย
โอ
พอดีห้มาก็ตายสินะมันเบื่อจักคือมันอยู่เรือนเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
รู้จักความได้จับลอตเตอ
แต่ว่างวดนี้ก็เป็นงวดที่สองเนาะที่เพิ่นข้ามมาให้ตั้งแต่เพิ่นเสียไป
บัด แม่น แม่น อั่นบัดนี้เลขนั่นแม่บ่ได้ซื้อคืนแม่ซื้อแต่ศูนย์เจ็ดเนาะ
ค่ะ
คันแม่นผู้
ค่ะ
อั่นศูนย์กับหนึ่งมันก็ความหมายเดียวกันเขาว่า แต่ว่าแม่นเอาแต่ศูนย์เจ็ด
ค่ะ ค่ะ
ซื้อลอตเตอรี่น่ะ
ก็บ่เป็นหยังค่ะคุณแม่ งวดนี้เพิ่นว่า
อา
คุณแม่บ่ถูกงวดว่างหั้น งวดนี้เพิ่นอาจสิมาให้ใหม่ก็เป็นได้เนาะ
เพิ่นก็ว่าให้แม่
แต่ว่าเจ็ดเจ็ดเก้ากับสามแปด
แม่นตัวนี้คือคือเพิ่นว่าเขาเขียนน่ะเพิ่นคาบมาให้แม่เบิ่ง
ค่ะ
เพิ่นเว้าเป็นเดะในความฝัน
อื
ค่ะ ค่ะ
ว่าคันแม่ถูกเฮ็ดบุญนำหนูแหน่
ม โอ
ค่ะโอ้
้ ค่ะ
หนูอยากได้บ้านใหม่
เพิ่นเว้า เพิ่นเว้าได้พร้อม
ๆค่ะ
หมานั่นเว้าได้แปลกบ่ก็ว่า
ค่ะก็แปลกเนาะ
แปลกเนาะค่ะ
แม่นจ้ะเราก็เป็นเลขหนึ่งเลขเจ็ดเป็นเลขหนึ่งหยังเนาะเราก็บ่
หรือว่า
ค่ะ
ค่ะ
รู้ตัวนี้แบบว่าให้เพิ่นเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าบ่แต่ว่า
ค่ะ
ซิกแซ็กเอาเนาะคุณแม่เนาะ
เพิ่นเสียแล้วมันสิเป็นศูนย์บ่แม่ก็บ่รู้ตัวนี้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าทุกเทื่อนี่ฝันเกี่ยวเพิ่นนี่ เพิ่นเว้าได้บ่ค่ะ
เพิ่นก็เว้าได้เพิ่นก็ว่าเขาเขียนให้เพิ่นศูนย์เจ็ดน่ะว่าหั้นน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แม่ก็ซื้อแต่ว่าเพิ่นน่ะมันตัวหนึ่งแล้วเนาะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
คันคันผู้ซื้อเป็นเขาก็ถูก
แม่น
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าแม่นั่น
เพราะว่าหมุหมุนเอามากับตัวหนึ่งเนาะ
แต่ว่าแม่ฝันมื้อเลขสิออกแล้วสองสามมื้อแล้วแต่ว่านี่ล่ะบ่ได้มาถ่ายนั่นเด้
ค่ะ ค่ะ
สั่งก็บ่มาเนาะ
อืม
ก็เลยคันแม่นถ่ายเขาจะได้บ่จัก
ตัวหนังสือที่เขียนนี่ก็เป็นสีน้ำเงินธรรมดา
แม่นจ้ะ
บ่แม่น
สีแบบคือจั่งเราเขียนอันนี้ล่ะปากกาเรานี่ล่ะเพิ่นว่าเขาเขียนเพิ่นเลยคาบมาให้แม่เบิ่ง
ค่ะค่ะๆ อื
ค่ะ
มค่ะ
แม่ก็ว่าเอามาเฮ็ดหยังซื้อซื้อได้ก็บ่ได้
ค่ะ
ค่ะ
<laughs> เพิ่นก็ว่าเขาเขียนลอกเบิ่งเพิ่
ในในในความ
ค่ะ
นว่าจั่งซี้เพิ่นก็บ่ได้ว่าคันมันถูกเฮ็ดบุญนำหนูแหน่
ฝันก็ได้เว้าเนาะ
ค่ะจั่ง
หนูอยากได้บ้าน
อืม
ใดก็
ใหม่
ค่ะ
ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะ
อ๋อ
แต่ว่าอั่นอั่นเว้าได้คือจั่งคนนี่นะคือจั่งเด็กน้อยผู้หญิงนี่เบิ่งจั่งหนึ่งนั่นนะ
อื
ค่ะ
ค่ะ
ม
เสียงนั่นบ่
แม่นค่ะ
เสียงคือมียิ่ง
แม่นแต่ว่าหมาแม่น่ะ
ค่ะ
ค่ะ
จังว่าแม่ก็อันว่าไปเกิดเป็นอันนางฟ้าอิหยังเด้อในเพิ่นบ่เคยฝันเห็นจักเทื่อบัดมาตกปีนี้ฝันจังว่า
ค่ะ
ฝันสองเทื่อแล้วเนาะ
อืม
เออฝันนี่แหละรอบสอง
ค่ะ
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 รอบแรกบ่ได้มาถ่ายเด้ถ่ายแต่คลิปอันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คลิปสุดท้ายบ่ได้มา
ค่ะ โค้งสุดท้ายเนาะ ค่ะ
คันบ่ชอบก็ผ่านค่ะ
เจ็ดกับหนึ่งเป็นตัวเดียวกันเนาะ อาจจะเป็นหนึ่งหนึ่งเก้าก็ได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
จ้าแต่ว่าก็เห็นจังซั่นนะในความฝันแม่นแต่เห็นเลขแบบนั้นแล้ว
ให้หมุนเอาเนาะ
ค่ะ
แม่ซื้อลอตเตอรี่เจ็ดเจ็ดเก้าอยู่ได้ใบหนึ่ง
ค่ะค่ะ
อืม
เจ็ดเจ็ดเก้า
เขามาขายของเรา
บางหั้นก็แม่เลขมาเนาะ
แต่ว่าปีนี้
อืม
ค่ะ
ปีนี้ก็เจ็ดเก้าก็ออกดู๋เนาะคุณแม่เนาะออกมาแล้วสามสี่เทื่อแล้วค่ะ
แต่ว่าก็เห็นแบบนั้นนะ
แต่ว่าก็บ่แน่ งวดนี้อาจสิมาอีก หรืออาจเจ็ดสิเป็นหนึ่งก็เป็นได้ก็
แต่ว่าตัวเก่าศูนย์เจ็ดก็เอาไว้แน่ก็ดีเดะเนาะ
ค่ะ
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 เพราะว่างวดมันหันบ่ออก
ค่ะ
ค่ะเพิ่นก็บอกเป็นโตเนาะ คือกันแม่นบ่
ค่ะ
แม่นจ้ะคาบมาเลยนี่ก็คาบมาว่าเขาเขียนนั่นล่ะเขาคาเพิ่นก็คาบมาให้เบิ่ง
อืม
ค่ะ
อืม
ก็บ่ได้บอกว่าผู้ใดเขียนให้แม่ก็บ่ได้ถาม
บ่ได้ถามมีแต่ว่าเขาเจ้าเขียน
อืม
ค่ะ
หมาคุณแม่
เพิ่นเว้าได้เอาฮะ
หมาคุณแม่นี่เป็นสีใด
สีขาว
เป็นสีขาว
หมาขนปุยขาวๆมันบ่ซื้อตัวละ สามสี่พันน่ะนะหมา
ค่ะ
โอ้หมาพันธุ์
ลูกสาวเพิ่นซื้อนะค่ะแต่ว่าตอนยังมีชีวิตอยู่นี่ใกล้เลขจะออกแม่ว่ามาจับเลขให้แหน่ทาโร่ชื่อเพิ่นทาโร่
อืม
เพิ่นก็มาคาบให้เอาตีนเขี่ยๆก็ถูกเลขท้ายน่ะ
ค่ะ แต่เพิ่นยังมีชีวิตเนาะ
อันบ เออบัดนี้ก็ถูกดู๋ดู๋เดะ
ค่ะ
อืม
สามตัวก็ถูกเดะ
ค่ะ
โอ้
ก็เอาเป็นว่าหมา
บัดนี้มันตายแล้วบ่ค่อยถูกปานใด
อืม
มาขำมาคูนเนาะ
คูนแรงว่าเขาเบื่อ
ตายไปก็ยังคูนอีก
เขาเบื่อมันเดะสิเบื่อตั่วเนาะน้ำลายแตกปากแตก
ค่ะ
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 ค่ะ เรื่องเล่าวความฝันของแม่น้องแป้งมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
อันก็ลูกสาวที่ว่าฝันแปดห้าศูนย์น่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ลูกสาวเพิ่นซื้อลอตเตอรี่เพิ่นก็ว่าฝันดีอยู่ให้
ค่ะ
อ๋อ
ให้ท่านผู้ชมแยกซื้อเอาเนาะผู้ทุนน้อยเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่
ที่
เพิ่น
ะ
ว่าน้องก๊อบนั่นเดะเนาะ
ฝันว่าอั่น ค่ะเพิ่น
ค่ะ
ค่ะ
ฝันว่าเขาเอาหยังมาให้เพิ่นกินน่ะค่ะ
ค่ะ โอ้ค่ะ
ค่ะหลายๆแม่นบ่
ได้อู้เอามาให้เต็มเพิ่นว่าเต็ม
ค่ะ
ค่ะ
เรือนหนูกินเพิ่นว่าจั่งซี้
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ลองไว้เบิ่งเนาะ
ค่ะ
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 ห้าศูนย์แปดห้าอิหยังนั่นล่ะ
ค่ะย้อนไปเบิ่งเนาะ
ของเพิ่นเนาะ
ค่ะ
ความฝันของ
จ้ะเยาะ เออของลูกสาวตัวนี้
ของลูกสาวเนาะ
ค่ะ
ลองเบิ่งล่ะค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็เว้าให้ฟังว่าเพิ่นฝันดีเพิ่นได้ลอตเตอรี่ใบหนึ่ง
ค่ะ
แปดห้าศูนย์นั่น
ค่ะ จั่งใดก็ให้โชคให้หมานนำกันเนาะแม่แป้งเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่แป้งค่ะ
ค่ะจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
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 ค่ะ มาสรุปตัวเลขของแม่น้องแป้งเนาะค่ะ ตัวเลขของแม่น้องแป้งเจ็ดเจ็ดเก้าค่ะสามแปดเจ็ดศูนย์กันหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเนาะค่ะ แต่ว่าแม่น้องแป้งเพิ่นฝันว่าหมาคาบเลขมาให้ค่ะ เห็นอยู่ในกระดาษเนาะค่ะ เห็นเป็นโตค่ะ งวดบางหันหมากะคาบมาให้เจ็ดศูนย์ค่ะ แต่ว่าแม่น้องแป้งเพิ่นก็เลย เอาไว้อีกค่ะ งวดนี้เพิ่นก็คาบมาให้อีกค่ะ เป็นเจ็ดเจ็ดเก้าค่ะสามแปดหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งแม่น้องแป้งเพิ่นกันเนาะค่ะ สิบหกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ป้าบนคนอีสานนำนี้เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ โศกๆหมานๆลำลำรวยๆเฮ่งๆปังๆกับตัวเลขของแม่น้องแป้งเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ